สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำ บะหมี่น้ำหมูแดงรสหม่าล่านะคะ พี่อ้อยใช้กะหล่ำนะ อันนี้เป็นบะหมี่ บะหมี่ที่เป็นบะหมี่เจนะคะ จะไม่มีไข่เนาะ ก็ใช้มือนะ เพราะว่าทานเองนะคะ หมูแดงนี่เป็นหมูแดงเจนะคะ เห็ดชิเมจิขาวค่ะ ต้นหอม อ่ะฉุน <laughs> ฉุนน้ำแกง พริกหม่าล่าที่พี่อ้อยทำไว้นะคะ เวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวเนาะเราก็เอามาปรุงในน้ำก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ <coughs> ฉุน กินแรง เสร็จแล้วค่ะ หมูแดงบะหมี่หมูแดงรสหม่าล่านะคะ ใส่เห็ด ออรินจินะคะ เออเห็ดชิมจิไม่ใช่ออรินจิ <coughs> โอ้ยโทษค่ะ เสร็จแล้วมาทานด้วยกันค่ะ บะหมี่หมูแดงหมูแดง เห็ดชิมาจิ รสหม่าล่า อร่อยอร่อยค่ะทานร้อนๆดีมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยเนาะฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ